สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 ธันวาคม 2568 นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เลี้ยวซ้ายจะไปจังหวัดมหาสารคาม ตรงไปไปอำเภอวาปีปทุม นะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อออกไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 นะครับ ถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 23 นะครับ จะเริ่มแยกออกจากถนนมิตรภาพ หรือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับ แล้วก็มาที่อำเภอบรบือ ไปเข้าตัวจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปจังหวัดร้อยเอ็ด ไปจังหวัดยโสธร และไปสิ้นสุดที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปจดกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 หรือถนนชยางกูลนะครับ ก็ยาวพอสมควรครับถนนเส้นนี้ ผมจะออกจากอำเภอบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคาม นะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ มีเกาะกลาง อันนี้ปั๊มปตท.นะครับ ทางออกอำเภอบรบือ นะครับ แล้วก็ปั๊ม บางจากนะครับ แล้วก็ปั๊ม PT นะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ที่ออกมาจากอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ออกมาบ้านแรกนะครับ บ้านแรกที่พี่น้องเห็นนะครับ เรียกว่าบ้านหนองแวง นะครับ บ้านหนองแวง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ บ้านหนองแวงนี้ตำบลบรบือนะครับ ตำบลบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในเขตตำบลบรบือนะครับ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ถนนดีมากครับ สี่เลน รถไม่เยอะครับ วิ่งสบายๆ ชม สองข้างทางนะครับ เป็นหมู่บ้าน ตามชนบทนะครับ ของพี่น้องไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นที่ก่อสร้างทางรถไฟนะครับ ข้ามถนน ทางหลวงเส้นนี้แหละครับ ทางรถไฟที่มาจากอำเภอบ้านไผ่นะครับ ผ่านอำเภอบรบือนะครับ แล้วก็เข้าไปโน่นครับ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ไป จังหวัดมุกดาหารนะครับ เพื่อจะไปสิ้นสุดที่จังหวัดนครพนม เป็นทางรถไฟสายใหม่นะครับ ที่กำลังก่อสร้างนะครับ เป็นจุดตัดกันระหว่างทางรถไฟกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 นะครับกำลังก่อสร้างนะครับ เป็นทางยกระดับข้ามทางรถไฟนะครับ ที่เห็นด้านซ้ายมืออันนี้เป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมพิมานอินแกนนะครับ ด้านซ้ายมือ ชมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นถนน2เลนนะครับ แล้วก็มีไหลทางกว้าง มีจุดกลับรถนะครับ เกาะกลางจะเป็นร่องน้ำนะครับ เป็นร่องถนน นะครับ อันนี้จะเป็นบ้านนาดีนะครับ บ้านนาดี บ้านนาดียังเป็นตำบลบรบือนะครับ ตำบลบรบือ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เรียกว่าบ้านนาดี นะครับ อันนี้จะเป็น ร้านอาหารสวนกุ้งเขาที่เป็นป้ายเห็นหนองน้ำนะครับ หนองน้ำอันนั้นเรียกว่าหนองน้ำโป่งนะครับ อันนี้ป้อมตำรวจทางหลวงนะครับ ป้อมตำรวจทางหลวง จะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่าหนองโป่ง นะครับ จะขั้นระหว่างบ้านนาดี นะครับ กับบ้านเปือยนะครับ บ้านเปือย อันนี้เป็นบ้านเปือยนะครับ บ้านข้ามมาก็จะเป็นบ้านเปือย นะครับ ก็จะเป็นเขตตำบลหนองโกนะครับ เข้าเขตตำบลหนองโก ชมไปเรื่อยๆนะครับ ดู วิวทิวทัศน์ชนบทนะครับ ของทางภาคอีสานบ้านเรา นะครับ ออกจากตำบลหนองโกก็จะเป็นตำบลบ่อใหญ่นะครับ เป็นตำบลบ่อใหญ่ ถนนดีครับ โล่งครับรถไม่เยอะครับ รถไม่เยอะวิ่งสบายๆ ก็ถนนมี แตกบ้างนะครับแต่ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข23นะครับ หมายเลข23มาตรงนี้ นะครับก็จะเป็น บริเวณ คล้ายๆโรงงานนะครับ เป็นโรงงาน อยู่ในเขตตำบล เข้าเขตตำบลบ่อใหญ่แล้วนะครับเป็นเขตตำบลบ่อใหญ่ นะครับอันนี้เป็น โรงแรมนะครับเพียรทองรีสอร์ทครับที่เห็นซ้ายมือนี่ครับเพียรทองรีสอร์ท นะครับอันนี้อยู่บ้านโนนสะอาดนะครับเพียรทองรีสอร์ท นะครับเป็นรีสอร์ทนะครับเพียรทองรีสอร์ทอันนี้คือบ้านโนนสะอาดนะครับ บ้านโนนสะอาดตำบลบ่อใหญ่นะครับ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม นะครับบ้านโนนสะอาดแล้วก็จะเป็นบ้านบ่อใหญ่นะครับ บ้านบ่อใหญ่นี้เป็นตำบลนะครับ อันนี้เป็นบ้านโนนสะอาดอยู่นะครับ อันนี้เป็นโรงงาน จะเข้าสู่ บ้านบ่อใหญ่นะครับเป็นตำบลบ่อใหญ่ นะครับบ้านหนองทุ่มนะครับบ้านหนองทุ่ม นะครับอันนี้เป็น บ้านบ่อใหญ่แล้วครับนี่คือบ้านบ่อใหญ่นะครับตำบลบ่อใหญ่นะครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เป็นบ้านที่ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นตำบล นะครับเรียกว่าตำบลบ่อใหญ่นะครับ ตำบลบ่อใหญ่ สะพานลอยครับ จากบรบือถึงจังหวัดมหาสารคามก็ประมาณ20 กว่ากิโลนะครับ ประมาณ 24 กิโล นะครับ บ้านห่างๆครับ เดี๋ยวนี้อยู่ในเขตตำบลบ่อใหญ่นะครับ ตำบลบ่อใหญ่ วิ่งสบายสบายครับ ถนนโล่งโล่งดีครับ รถไม่เยอะ โรงเรียนอันนี้เป็นบ้านหนองย่าป้องนะครับ บ้านหนองย่าป้อง ด้านซ้ายขวามือนะครับ ขวามือเป็นบ้านหนองย่าป้อง ตำบลบ่อใหญ่นะครับ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามอยู่นะครับ นะครับ พอผ่านบ้านหนองย่าป้องนะครับ ตำบลบ่อใหญ่ต่อไปก็จะ เข้าสู่ตำบลแก่งเลิงจานนะครับ เข้าสู่ตำบลแก่งเลิงจาน ตำบลแก่งเลิงจานเนี่ยจะเป็นบ้านหนองกิกนะครับ บ้านหนองกิก อันนี้ครับเริ่มเข้าสู่ตำบลแก่งเลิงจานนะครับ ปั๊มพีทีครับอยู่ทางขวามือ เป็นถนนสี่เลนนะครับ อีก2เลนอยู่ด้านขวามือ20 กว่ากิโลนี่วิ่ง นะครับ แต่จำกัดความเร็วนะครับ ไม่เกิน 90 กิโลเมตร อันนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ ข้างซ้ายมือ จำกัดความเร็วนะครับ ถึงถนนดีก็วิ่งจำกัดความเร็วนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ อันนี้เป็นโรงงานครับ ที่รถจอดเยอะๆโรงงานกำลังก่อสร้างใหม่ๆ ยังไม่มีป้ายนะครับ พาพี่น้องเข้าสู่ตำบลแจ่งเลิงจานนะครับอำเภอ เมืองนะครับ สิ้นสุดเขตอำเภอบรบือแล้วนะครับ นะก็จะเข้าสู่เขตอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามเป็นตำบลแก่งเลิงจานนะครับ ถนนเส้นนี้ที่พักเยอะครับรีสอร์ทก็เยอะโรงแรม นะครับ พี่น้องมาก็ ที่พัก เยอะแยะครับ ปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าไฟถนนนี่ส่องตลอดนะครับเป็นถนนสี่เลน พี่น้องเห็นสังเกตไฟฟ้านะครับสองข้างทางจะเห็น อยู่สองข้างเลยครับ อยู่เกาะกลางนะครับอยู่ตรงเกาะกลางจะมีหลอดไฟเป็นช่วงๆนะครับ นี่ครับก็ถือว่า วิ่งปลอดภัยครับตอนกลางคืน นะครับ ไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อความปลอดภัยถึงถนนจะโล่ง นะครับ ก็วิ่ง อย่าเร็วเกินไปครับ90กิโลเมตรก็เร็วแล้วครับ ถือว่าเร็ว นะครับถ้า100กว่าขึ้นไปก็โอ้เร็วมาก นะครับก็ นี่ครับเข้าหมู่บ้านต่อไปนี่เป็นตำบลแจ่งเลิงจาน ด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือนี่เป็น สถานีตำรวจภูธรนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้ก็ ถัดจากสถานีตำรวจเมื่อกี้ครับสถานีตำรวจ ภูธรจังหวัดมหาสารคาม อันนี้เป็นสำนักงาน ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับนี่ซ้ายมือนะครับ สำนักงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับจังหวัดมหาสารคาม ก็อยู่ถนนเส้นนี้เลยครับก็ไม่ไกลนะครับตำบลแจ่งเลิงจาน นะครับอันนี้เป็นหมู่บ้านเรียกว่าหมู่บ้าน หนองจิกนะครับหมู่บ้านหนองจิก ก็จะมีหนองน้ำนะครับหนองน้ำอยู่ซ้ายมือ นะครับเรียกว่าหนองจิก อันนี้เป็นไฟเขียว นี่ครับเข้าไปนะครับ แซงรถ10 ล้อไปก่อนครับ หมู่บ้านน้องกิก บ้านท่าแร่นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เป็นตำบลแก่งเลิงจานนะครับ เขตตำบลแก่งเลิงจาน จากอำเภอบรบือ มาถึงจังหวัดมหาสารคามก็จะมีตำบลบรบือนะครับ ตำบลหนองโก ตำบลบ่อใหญ่ แล้วก็ตำบลแก่งเลิงจาน นะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลครับวิ่งนิดเดียวนะครับ ซ้ายมือเมื่อกี้เป็นรีสอร์ทนะครับ จะใกล้จะเข้าตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามแล้วครับ สารคามตรงไปนะครับ กาฬสินธุ์เลี้ยวซ้าย ร้อยเอ็ดเลี้ยวขวา นะครับ ปั๊มพีทีนะครับด้านซ้ายมือ เขตตำบลแก่งเลิงจานครับ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ ด้านหน้าเป็นสี่แยกนะครับสี่แยกบรบือ นะครับสี่แยกตรงนี้ถ้าตรงไปก็เข้าตัวเมืองมหาสารคามนะครับ เป็น ถนน ผดุงวิถีนะครับถ้าตรงไป ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข291นะครับ ตรงไปเข้าตัวเมืองมหาสารคามเป็นถนนผดุงวิถีนะครับ เลี้ยวซ้ายจะไปโน่นแหละครับไปขอนแก่นไปกาฬสินธุ์ ถนนทางหลวง ถนนเลี่ยงเมืองนะครับมหาสารคามเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข291นะครับ ผมจะเลี้ยวขวานะครับผมจะออกไปทางจังหวัดร้อยเอ็ด ไฟเขียวพอดีครับ นี่ครับเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อจะไปจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นออกทางเลี่ยงเมืองนะครับ ทางเลี่ยงเมือง นะครับทางเลี่ยงเมือง มหาสารคาม เป็นถนนสี่เลนนะครับ ขายต้นไม้ครับด้านซ้ายมือ พี่น้องมาจากอำเภอบ้านไผ่หรือจะมาจากกรุงเทพนะครับจะไปจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ไม่ต้องเข้าตัวเมือง มหาสารคามนะครับพี่น้องออกมาถนนเลี่ยงเมืองนะครับ เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข291รถไม่เยอะครับรถไม่ติดไฟแดงไม่มากนะครับ มี2ไฟแดงนะครับ แต่ถ้าเข้าในเมืองเนี่ยโอ้ไฟแดงเยอะเลยครับ อันนี้ที่กันรถครับที่วางแบรีเออร์ มี ก่อสร้างอะไรสักอย่างครับที่วางกลวย โอ้นี่ครับก่อสร้าง โอ้ แผงกั้นชำรุดนะครับเหล็กแผงกั้นชำรุด กรมทางหลวงก็มาก่อสร้าง สร้างใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ ถนนเลี่ยงเมืองก็ถือว่า สะดวกสบายครับรถใหญ่ๆนะครับก็ไม่ต้องเข้าตัวเมือง เข้าไป ในเมืองถนนผดุงวิถีไปเนี่ยโอ้ไฟแดงเยอะเลยครับ ไฟแดงเยอะครับ เพราะว่ารถเยอะ ถนนแคบด้วยครับในเมือง ออกถนนเลี่ยงเมืองดีกว่านะครับ ส่วนมากผมไปจังหวัดต่างๆหรือแม้แต่ในกรุงเทพนะครับถ้าผ่านไป ผมก็จะออกเลี่ยงเมืองในกรุงเทพผมก็ออกถนนวงแหวนนะครับ เดี๋ยวนี้ถนนวงแหวนก็โอ้ไม่ธรรมดาครับรถเยอะเลยถนนวงแหวนกรุงเทพ อันนี้เป็นแยกไฟแดงนะครับ แยกไฟแดงออกมาจาก จังหวัดตัวจังหวัดมหาสารคาม มาตัดกับถนนเลี่ยงเมือง แต่เลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองมหาสารคามนะครับ ถ้าตรงไปก็ไปจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าเลี้ยวขวานะครับจะไปอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2040 ครับ ออกมาจากตัวเมืองสารคามนะครับ ด้านขวามือจะเป็น ศูนย์ราชการนะครับของจังหวัดมหาสารคามศูนย์ เป็นศาลากลางจังหวัดนะครับ นี่ครับอยู่ถัดไฟแดงไปก็จะเป็นศาลากลางจังหวัด มหาสารคามนะครับ แล้วก็จะเป็นศาลนะครับ ศาลจังหวัดมหาสารคาม รอไฟแดงผมไม่ตัดนะครับ ผมจะ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับว่าไฟแดง ให้พี่น้องได้ดูว่านานเท่าใดนะครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคาม ผมจะตรงไปนะครับเพื่อไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้นานเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นสี่แยก นะครับ เป็นสี่แยก รถไปอำเภอ วาปีปทุมนะครับ กับเลี้ยวขวา เข้าถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังปล่อยเลนนั้นนะครับ ส่วนมากทุกวันนี้ตามไฟแดงจะมีกล้องนะครับ กล้อง CCTV หรือกล้องวงจรปิด นะครับ ทุกไฟแดงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องวิ่งผ่านไฟแดง ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามีกล้องนะครับ มีกล้องจับ ก็จะผ่าไฟแดงก็แล้วกันนะครับ รถไม่มีแล้วก็ไปเลยเนี่ยก็อันตรายครับ เพราะว่ามีกล้องนะครับ ทุกวันนี้แต่ละไฟแดง เห็นทะเบียนชัดเลยครับ กล้อง CCTV ตาม ไฟแดงจะตั้งมุมใส่ นะครับ เวลาไปดูไปซูมดูเห็นชัด ผิดกฎจราจรนะครับ บางทีก็อาจจะมีจดหมายถึงบ้าน นะครับ ให้เราไปเสียค่าปรับ โดยทางไปรษณีย์นะครับ ได้ทุกวันนี้นะครับ ชมถนนเลี่ยงเมืองต่อไปนะครับ ผมกำลังวิ่งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดมหาสารคาม ออกไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตามข้างทางก็จะมีบ้านแล้วก็มีร้าน ส่วนมากจะเป็นร้านซ่อมรถนะครับร้านซ่อมรถ ร้านซ่อมรถ มีบ้านบ้างครับ บ้านหลังสวยๆครับถนนเลี่ยงเมืองเพราะว่า ไม่แออัดครับอยู่นอกเมืองถนนเลี่ยงเมือง นี่ครับเป็นร้านซ่อมรถ ผมพาพี่น้องเดินทางมาจากอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้มาถึงจังหวัดมหาสารคาม แต่ผมจะออกไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปถึงปั๊มน้ำมันนะครับจะพักรถสักหน่อยนะครับผมก็จะรีวิวถึงตรงนั้นแหละครับปั๊มน้ำมัน อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันบางจากนะครับอยู่ถนนเลี่ยงเมือง ผมจะไปจอดปั๊มปตท.อยู่ถนนมหาสารคามไปร้อยเอ็ด นะครับหรือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข23นะครับหรือเรียกว่าถนนแจ้งสนิทนะครับ นี่ครับ เห็นป้ายแล้วครับ ป้ายตรงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเข้าจังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องเข้าเลนซ้าย จะเลี้ยวเข้าตัวเมืองมหาสารคามนะครับถ้าตรงไปจะไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายเลนซ้ายนะครับไปจังหวัดมหาสารคามเข้าตัวเมืองครับ ผมจะตรงไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต้องรอไฟแดงครับ ไฟแดงนี้จะมีอยู่2เลนนะครับ เลนที่ผมอยู่แล้วก็เลนอยู่ขวามือ ตรงนี้ก็ต้องระวังครับเพราะว่า ถ้าออกจากไฟแดงไปแล้วมันจะมีรถตรงมาอีกนะครับรถตรงมาอีก รถตรงมาคือออกมาจากจังหวัดมหาสารคามไฟเขียวแล้วครับ นี่ครับ จะมีรถ ทางซ้ายมือนะครับก็ระวังนะครับเพราะว่ารถ ตรงมาจาก ตัวจังหวัดนะครับ อันนี้คือทางออกไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดมหาสารคามไปจังหวัดร้อยเอ็ดเรียกว่าถนนแจ้งสนิท หรือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข23นะครับ นะครับก็เจริญตามถนนออกมานะครับเห็นแล้วครับปั๊มปตท.นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าจอดนะครับที่ปั๊มปตท.นะครับ โน่นครับไกลๆหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับปตท.เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าปั๊มปตท.นะครับผม พักรถสักหน่อยนะครับ พักรถนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะรีวิว จังหวัดมหาสารคาม101ให้พี่น้องได้ชมต่อ นะครับอันนี้คือปั๊มปตท.ทางออกไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับออกมาจากจังหวัดสารคาม ประมาณสัก กิโลหนึ่งนะครับ มีร้านอาหารมีเซเว่นมีห้องน้ำ นะครับบริการพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจอดตรงนี้นะครับ พักรถสักหน่อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ